คำว่าออกกำลังกายก็เป็นคำที่เราได้ยินมาตลอดชีวิตเลยนะคะ ที่เขาบอกกันไว้ว่า ถ้าหากออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะทำได้ แต่วันนี้เรามาคิดดูค่ะ ว่าเราเนี่ยคิดกับตัวเองยังไงนะ ใครที่อยากจะมีร่างกายแข็งแรงเจ็บป่วยยาก ถ้าเรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันเถอะค่ะ เราจะเริ่มต้นยังไงดี ต้องออกเวลาเท่าไหร่ ต้องออกกี่วัน วันนี้นะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ เป็นสูตรที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่จะเริ่มต้นนะคะ หรือว่าคนที่ต้องการดูแลสุขภาพในระยะยาว สูตร หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีก็คือออกกำลังกายสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ซึ่งถ้าเกิดเราจะจัดสรรเวลานะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาหลังตื่นนอนค่ะ จัดเวลาสัก สามสิบ นาทีนะคะ ก่อนอาบน้ำหรือ ก่อนอาหารเย็นนะคะ ในขณะที่ท้องว่างเนี่ย เราก็สามารถออกกำลังกายได้อีก สามสิบ นาทีเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดเราจัดเวลาได้วันละ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะใช้ระยะเวลาแค่ ห้า วันในการออกกำลังกาย และก็จะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือใครที่มีเวลาน้อยกว่านั้นนะคะ ก็อาจจะซอยย่อยๆได้ค่ะ ซึ่งผลของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของ อวัยวะที่สำคัญก็คือหัวใจและก็ปอดของเราค่ะ ทุกคนลองคิดดูนะคะ ถ้าวันนี้ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนกับรถยนต์คันใหม่ค่ะ แต่รถยนต์นั้นน่ะที่เราซื้อมาเนี่ย เราไม่ได้ขับเลยวันหนึ่งเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปนะคะ เจอแดด เจอลม เจอฝน เจอมลภาวะต่างๆนะคะ ก็จะทำให้รถยนต์ของเราเนี่ยเสื่อม แล้วพอเวลาที่เราจะสตาร์ทรถ ติดไหมคะ มันก็ติดยากใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับร่างกายเราเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเราไม่บริหาร เราไม่เคลื่อนไหว อวัยวะต่างๆ ไม่ได้ทำงานตามปกติเนี่ย ร่างกายหรือว่าอวัยวะสำคัญเนี่ยมันก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลาค่ะ แต่ถ้าเราค่อยๆหมั่นในการเคลื่อนไหวหรือว่าออกกำลังกายเพื่อให้เขามีการทำงานที่เป็นปกติเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอหรือว่าการเต้นแอโรบิกเนี่ยค่ะง่ายๆในบ้านที่บ้านของเราเองเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของความแข็งแรงของระบบของหัวใจปอดและก็อวัยวะที่สำคัญของเราค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยก็ยังเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการออกกำลังกายประเภทนี้ก็เช่นการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งค่ะ
ซึ่งเนื้อ
หลายคนคงได้ยินคำว่า weight training ใช่ไหมคะ weight training ก็คือการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้านค่ะ ท่าที่ฮิตนะคะสำหรับอิงก็คือชอบการทำ plank ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการทำที่ง่ายแต่ว่ามันได้ประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ หรือใครที่จะชอบทำ squat หรือว่าวิดพื้นแบบนี้ง่ายๆนะคะ เราสามารถทำที่บ้านได้ นี่ก็จะช่วยเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ นอกจากนั้นยังทำให้หุ่นของเราเนี่ยกระชับ แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญได้ดีทีเดียวค่ะ และการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือการยืดเหยียดค่ะ หลายคนอาจจะรู้จักกันในการทำโยคะ แต่การยืดเหยียดใดๆนะคะ เราก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการคลายเส้นยืดกล้ามเนื้อค่ะ เพื่อให้ระบบไหลเวียนน้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ยทำงานตามปกติ ตรงนี้ก็จะได้เรื่องของความผ่อนคลายด้วยค่ะ และถ้าจะให้ perfect สุดๆไปเลยนะคะ ก็คือเวลาที่เราออกกำลังกายหนึ่งครั้งอะค่ะ เราก็จะมีการออกกำลังกายทั้งหมดสามแบบเนี่ยอยู่ในการออกกำลังกายของเราหนึ่งครั้งเนี่ยมันถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันได้ทุกรูปแบบเลย ถึงแม้การออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากขนาดนี้นะคะ แต่การออกกำลังกายควบคู่ไปกับการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่เนี่ยก็จะเป็นการเสริมให้สุขภาพของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่ไม่ติดต่อได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ
EingTrend.